สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากันที่ หลังห้องน้ำ ก็คือ ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ดูนะครับ ที่นี่ก็แบบ น่ะไป นี่กัน ได้เขาบอกเขาว่ากันว่า มีผู้หญิงนะครับ ใส่ชุด ขาวกระโปรงยาว แล้วก็ ชอบ อยู่ตรง บนหลังคาบ้าง <laughs> แล้วก็ อยู่บนสะพานลอยบ้าง แล้วก็บางทีก็หายตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันใช่ไหมครับกัน
เราไม่ล่าครับ เราไม่ท้าด้วย
แล้วเรามาทำอะไรครับ เรามาทำอะไรครับ
เรามาเยี่ยวครับ เรามาเยี่ยว แต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า บริษัทใครวิ่งวะ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยใครวิ่งวะ
เพื่อนเราเอง
อ๋อครับครับ
เพื่อนเราครับ ก็ น่ากลัวมากบรรยากาศตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งเอง ก็ หนาวหนาว
เอาละครับได้เลิกได้เลิกงาม
หายแล้ว ยามบอกว่าไฟห้องน้ำเสีย ก็เสียก็เปิดไม่ติดนะ <laughs> วันนี้แขกได้รับเชิญของเรา คือ CK นะครับ CK
อะไร
เขามาจาก
มาหาน้องตุงค่ะ
เขามาจาก รายการ ล้วงลับตับแตก
ล้วงลับตับแตก
เขาจะมาท้าผีกับเราวันนี้ ภารกิจแรกครับ
ภารกิจแรกครับ
เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเยี่ยวกัน
โอเคครับ
ไฟห้องน้ำปิดแล้วจะเยี่ยวไงครับ
เฮ้ยเราจะไปถ่ายห้องน้ำหญิงกัน
ก็คือบรรยากาศตอนนี้แบบ
กูแนะนำเข้าห้องน้ำชายเหรอ
มาครับกัน มาครับกัน
โอ้โหแบบ
มาครับกัน
ขนลุกอะขนลุกอะแบบโอ้
มาครับกัน
แบบปวดขี้อะ คือแบบ นะครับบริเวณเนี้ย
โอ้มืดมากครับ
เขาบอกว่าเขาจะ เห็นกันครับ
มาครับกันเดินเข้ามาครับกัน
ก็คือแบบ
เดี๋ยวก่อน
เพื่อนเราครับเคยมาเจออยู่หลังต้นไม้เนี่ย แบบ แล้วก็พอหันไปอีกทีก็หายไป แล้วก็ บางทีเขาก็เห็นกันอยู่ตรงสะพานลอยตรงนั้นครับ ตรงนู้นจะเป็นสะพานลอย ตรงนี้เป็นสะพานลอย ตรงนู้นนะครับ จะเป็นสะพานลอย ที่เขาเห็นกันว่าอยู่บนสะพานลอย แล้วก็วับหายไป
อ่ะแล้ววันนี้เราจะไปกันไหมครับกัน
ไม่ไปครับ เรากลัว
อ๋อเรามาเยี่ยวเฉยๆใช่ไหมครับภารกิจแรกครับไปดูกันเยี่ยว
เราไปกันดีกว่า ไม่เกี่ยวละ
ไอ้เชี่ยปวดเยี่ยวอ่ะ
ประกัน
อ๋อขี้
เชี่ยตัวเชี่ยอีกแล้วครับ
ตัวเหี้ยนี่วิ่งบ่อยใช่ไหม ภารกิจเราก็เสร็จละ ก็แบบ
หมดรายการแล้วกันลาก่อนดิ เฮ้ย มันคืออะไรมันคืออะไรครับกัน
เพื่อนครับเพื่อน
อ๋อครับ
ลงยิมครับ 3 ทุ่มครึ่งละยามไม่ปิดเลย
อย่าแม่งหนีงาน
ก็แบบ พื้นที่นี้เคยมีอาถรรพ์นะครับ
ครับ
ก็คือแบบฆ่ากันตาย มาหลายพันศพ
เมียอยู่ในห้อง
ไข้หวัดนกอะครับ ก็แบบ
อ๋อ
เพื่อนๆของเราในวันนี้นะครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหน่ากลัวมาก
ผีมึงไง
ตัวเหี้ยนี่วิ่ง
ก็ พักโฆษณาสักครู่ครับเจอกัน